อ่านพลังงานความรักเนาะห่างหายไปนานมาก เออเรื่องความรัก บางคนเพิ่งโสดกระทันหันเลย โสดแบบกระทันหันทันด่วนนะคะ แต่ว่ากำลังจะได้เจอคนรักคู่รักเนาะอ่า โสดแบบ ด่วนจีไปรษณีย์จ๋านะจ๊ะ <coughs> ความรักมาดูกันว่า พลังงานความรักเนาะอ่า หนุ่มโสดสาวโสดกำลังจะเจอใครอะไรอย่างไร พอลลี่ไม่ค่อยอ่านไพ่ความรักเท่าไหร่ นานๆที่จะอ่านเนาะ ใครอยากปรึกษาส่วนตัวแล้วก็ใครก็ตามที่ทักมาเล่นเนาะ เออ เวลาทักเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเราไม่ใช่เพื่อนเล่นเนาะ ดังนั้นเวลาทักถ้าเกิดไม่มีมารยาทในการทักพอลลี่ก็จะบล็อกไปเลย อ่ะ ถือว่าเขาไม่ได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้ตั้งใจมาดูอะเออ การทักเนี่ยเรารู้เลยว่าเขาแค่ทักเล่นหรือว่าตั้งใจมาดูดวงค่ะ คนที่เราจะเจอนะจ๊ะต่างชาติลูกครึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะเป็นต่างชาติเป็นลูกครึ่ง มีสัญชาติ มีสัญชาติเชื้อชาติฮะที่ไม่เหมือนเราฮะชาริออตมีสัญชาติและเชื้อชาติที่ไม่เหมือนเรา บางคนจะเป็นลูกครึ่งอ่าลูกครึ่งประเทศไหนก็ตามอ่าลูกครึ่งประเทศไหนก็ตาม ชาริออตบางคนจะเจอจากการเดินทางท่องเที่ยวอ่าไปเที่ยวต่างประเทศแล้วเจอกัน คนคนนี้เนี่ยอายุไม่เยอะนะอ่าอายุไม่เกินสักสามสิบปี อ่ายังหนุ่มน้อยไฟแรงอยู่เลยอ่า หนุ่มน้อยไฟแรงสูงมากคนคนนี้เป็นคนที่ชอบเดินทางชอบท่องเที่ยว เป็นคน active มากค่ะไม่อยู่นิ่งนะคะ คนคนนี้ไปดูได้เลย การทำงานเขาจะทำงานอะไรก็ตามที่เขาได้เป็นผู้นำอ่าเขาจะเป็นคนที่ไม่ชอบการทำงานที่เช้าชามเย็นชาม เขาจะไม่ใช่ผู้ตามอ่าแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่ในกฎระเบียบใดๆทั้งสิ้น ถ้างานเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นงานแบบบอสเจ้านายเจ้าของธุรกิจของตัวเอง คนคนนี้จะมีการเดินทางบ่อยมากๆอ่า โดดเด่นเที่ยวราศีสิงห์นะ ราศีกรกฎ ราศีกรกฎราศีสิงห์หาที่เด่นมากๆเนาะคนคนนี้ทำไมไพ่ชาริออตแต่พอลลี่บอกว่าราศีสิงห์อ่า อยากรู้ก็ต้องต้องมามาเรียนนะคะเออว่าทำไมพอลลี่ถึงสามารถบอกได้ว่าเป็นราศีสิงห์อ่า คนคนนี้เจ็ดดาบ คนคนนี้จริงๆเขาแอบชอบเราเหมือนกันนะอ่าใครที่กำลังแอบชอบใครอยู่พอลลี่บอกเลยค่ะ ว่าคนที่เราแอบชอบอ่ะ <coughs> เขาก็แอบส่องแอบมองเราเหมือนกัน คนคนนี้เขาแอบชอบเราเหมือนกัน แอบส่องแอบมองผ่านสื่อโลกออนไลน์ เราไม่แอบชอบเขา เขาก็แอบชอบเรา บอกเลยอ่า แอบชอบกันอย่างลับๆนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ เราก็ชอบเขาเหมือนกัน <laughs> ไม่ใช่ว่าเขาชอบเราฝ่ายเดียว เราชอบเขา เขาชอบเรา คนคนนี้ไพ่สี่เหรียญเป็นคนโสดนะจ๊ะ เออ การันตีให้เลยว่า โสดจริงค่ะ คนคนนี้นะคะ ชายหญิงคู่นี้โสดค่ะ อ่า เป็นคนรักสงบ รักสันโดษ ชอบอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน ชอบอยู่บ้านบางคนเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยจะอยู่แต่บ้าน ชอบอ่านหนังสือ อยู่ในห้องตำรา อ่านหนังสือ แต่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ย ถ้าเป็นพลังงานหยางเนาะ อ่า หยางเนี่ยจะชอบเดินทาง จะชอบท่องเที่ยว ไม่ค่อยอยู่ติดที่เท่าไหร่ บางคนทำงานอะไรที่ต้องดีลกับต่างประเทศเนาะ ทำงานเกี่ยวกับการคมนาคมขนส่งต่างๆ อ่า ทำงานอะไรที่ต้องดีลกับต่างชาติเป็นหลัก แต่ถ้าเขาเป็นผู้หญิงเนี่ย เขาจะเป็นคนที่ส่วนใหญ่อยู่บ้าน อ่า สาวโสดผู้หญิงเนี่ยจะอยู่บ้านเป็นส่วนใหญ่ สี่เหรียญ ชอบอยู่บ้าน เก็บเนื้อเก็บตัวรักสงบ หาตัวจับยากมาก เออ ไม่สามารถแบบเจอเขาได้เลยนะคะ ผู้หญิงคนนี้คือหาตัวยากมาก คือแบบถ้าจะเจอเนี่ย โอ้โห บอกเลยค่ะ แทบจะพลิกแผ่นดินหานะคะ คนคนนี้ ผู้หญิงคนนี้เป็น real item อ่า ของดีเขาจะอยู่ลึกลับค่ะ ของดีเขาจะอยู่ลึกลับ ของดีไม่ค่อยออกไปให้ใครเจอหรอก อ่า แล้วทำไมถึงได้เจอคนคนนี้ล่ะ อ่า ไพ่หนึ่งไม้ ความรักครั้งใหม่โดดเด่นที่ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู <coughs> มีการทำงานร่วมกัน อ่า มีการทำงานร่วมกัน มีการมาแบบเขาเรียกว่าเหมือนเราไปทำงานที่ใดที่หนึ่ง แล้วได้เจอกับคนคนนี้ อ่า ได้ร่วมงานกัน มีโปรเจกต์งานร่วมกันนั่นเอง อ่า มีโปรเจกต์งานร่วมกัน ทำงานร่วมกัน บางคนก็อยู่บริษัทเดียวกันนั่นแหละ แต่ไม่ ไม่ ไม่แสดงออกว่าเราชอบเขาหรือเขาชอบเรา อ่า แอบชอบกันแบบเงียบๆจริงๆ แบบเงียบมาก เออ เงียบเหมือนป่าช้า <laughs> สี่เหรียญแล้วก็เจ็ดดาบ <coughs> The Moon คนคนนี้ <coughs> เดท อ่ะ <coughs> ขยายเดทหน่อย ขยายเดทหน่อย ไพ่ The Moon และเดท ใครที่ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เคยมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อ่า ไพ่ Tower เห็นไหม จบละ จบกับความคลุมเครือทั้งหมดละ ความรักแล้วก็เริ่มต้นกับความรักครั้งใหม่นะคะ ซึ่งความรักครั้งนี้ บุรุษคนนี้บอกเลยจะไม่ใช่คนที่หลับไหลมัวเมานะคะ คนคนนี้จะเป็นคนที่ตื่นรู้แล้ว awakening แล้ว ทั้งเราทั้งเขา อ่า เป็นความรักที่ตื่นรู้เรียบร้อยแล้ว awakening อ่า มีการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเรียบร้อย เหมือนกับว่า เขาก็รู้อ่ะ เออ ว่าเราคือคู่ของเขา เราก็รู้ว่าเขาคือคู่ของเรา เออ แล้วก็มาเจอกันในในจุดที่ต่างคนต่างโสด อ่า ไม่ได้มีเรื่องของ เอ่อ รัก ลักลับ ลักลับซ่อนเร้น แอบแฝงใดๆ อ่า เป็นคนที่โสดใสๆทั้งคู่นะคะ ไพ่หนึ่งถ้วยแล้วก็ชาริออต โสดใสๆนะคะ หัวใจสี่ดวงค่ะ <laughs> สัญชายเนาะ เออ รักใสๆหัวใจสี่ดวง อ่า สิบเหรียญ รักใสๆค่ะ หัวใจสี่ดวง ซึ่งความรักในครั้งนี้ เป็นความรักที่ครอบครัวเขาและครอบครัวเราสนับสนุนและส่งเสริม อ่า ถ้าครั้งหนึ่งเคยเจอความรักที่แบบว่า เอ่อ ยากที่จะลงเอยเนาะ ยากที่จะแบบมาพบเจอกันหรือครองคู่กัน นั่นเพราะว่าความรักนั้นมันไม่ มันไม่ใช่และมันไม่ถูกต้อง แต่ความรักในครั้งนี้เนี่ย เป็นความรักที่ถูกต้อง อ่า สิบเหรียญ ครอบครัวสนับสนุนเนาะ อ่า ความ ความรักที่ครอบครัวสนับสนุน อ่า ก็เลยเป็นเรื่องที่ไม่ได้ยากเท่าไหร่ อ่า เมื่อครอบครัวสนับสนุน เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า ไฟเขียวผ่านอะ เออ ไฟเขียวผ่านอ่ะ อ่า ไม่ติดไฟแดงแล้ว ไฟเขียวก็ผ่านเนาะ ดังนั้นก็ความรักในครั้งนี้สามารถมองอนาคตได้นะคะ ไพ่ Four of Wands ไพ่สี่ไม้ คนคนนี้แอบส่องเรามานานมาก บอกเลยนะคะ ว่ามีบางคนกำลังจะได้ เขาเรียกว่าอะไร ได้ ได้ลงเอยกับคนที่ตัวเองชอบอยู่แล้วอะ เออ คนคนนี้เขาแอบส่องไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย เขาส่องมานานแล้วนะ เออ สี่ไม้ บางคนสี่เดือน บางคน โอ้ บางคนอาจจะนานหน่อย ส่องมาแบบเป็นปีๆ ค่ะ แต่เป็น เป็นนางในฝัน นายในฝันค่ะ เป็นนางและนายในฝันเลยแหละ คนคนนี้บอกเลย ค่ะ <coughs> ไพ่เจ็ดไม้ และราชาถ้วย และ เดอะฟูล อ่ะ ยืนยันความโสดอีกครั้งหนึ่งเนาะ เราโสดเขาโสดนะคะ อ่า การลงเอยไม่ใช่เรื่องยาก ไพ่เก้าเหรียญ โสดและอิสระ independent มากๆ อ่า independent นะคะ คนคนนี้เป็นไปได้ว่าครั้งหนึ่งเนี่ย เรากับเขานะคะ ไพ่หกเหรียญเห็นไหม เออ หกเหรียญ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ บางคนเป็นเพื่อนสมัยเรียน อ่า เป็นเพื่อนกันสมัยเรียน เป็นเพื่อนกันสมัยเรียน ไปเคยไปเรียนโรงเรียนเดียวกัน อ่า ฮอกวอตส์เหรอ <laughs> หรือฮาร์วาร์ด ฮอกวอตส์ ฮอตเวิร์ด ฮาร์วาร์ด ฮอตวอร์ด <laughs> อ่า ไปเรียน <laughs> ไปเรียนโรงเรียนเดียวกันนะคะ บางคนเป็นเพื่อนสมัยเรียน เป็นเพื่อนสมัยเรียน อ่า เป็นเพื่อนสมัยเรียน เรียนด้วยกันมา สตาร์กับหัวนะจ๊ะ เออ ไพ่ King of Pentacles Temperance แล้วก็ King of Pentacles แล้วก็ Temperance การเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลง ความรัก โอ้ ใครเป็นสายลูกครึ่งเนาะ เออ ใครเป็นลูกครึ่ง ใครชอบลูกครึ่งนะจ๊ะ สมหวัง สมหวังค่ะ อ่า ใครที่ชอบลูกครึ่งนะคะ แล้วก็ผู้หญิงเนี่ย เออ น่ารัก เซ็กซี่ หัวทองนะคะ เออ ถ้าผู้ชายก็คือจะเจอผู้หญิงในสเปคเป๊ะ บางคนนี่มีสเปคแบบพอลล่านะคะ เออ สเปคแบบพอลล่าค่ะ อันนี้คือพอลลี่ค่ะ โอเคไหมคะ เออ คล้ายๆกันอยู่นะคะ อ่า มีสเปคแบบพอลล่าเซ็กซี่นะคะ หัวทองทองนะคะ เป็นตัวของตัวเอง อ่า มีไฟ มี passion ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นคู่อะไรกันอะ คู่ perfect match อ่า คู่ perfect match ค่ะ เออ สเปคแบบพอลล่านะคะ แต่อันนี้พอลลี่ค่ะ เออ หัวทองเหมือนกันค่ะ <laughs> อ่า บางคนจะได้ลงเอยกับคนที่แบบว่าสเปคตามตรงตามสเปคเลยเนาะ เออ บางคนได้ลงเอยกับคนที่แบบว่าตามสเปคเดะเดะเดะนะคะ อ่า สเปคแบบถูกใจใช่เลย ไม่พูดเยอะค่ะ เจ็บคอค่ะ take action ทันทีค่ะ เมื่อรู้ว่าเธอและเขาโสดนะคะ อ่า jumping ทันทีค่ะ take เข้ามาเลยค่ะ strength แตกต่างเรื่องเชื้อชาติสัญชาติอายุสังคมวัฒนธรรมนะคะไพ่ strength อ่า แต่ยังไงคะ เป็นคู่กันค่ะ สองถ้วย เออ เนื้อคู่ตุนนางอันนะคะ เออ เป็นคู่กัน ดังนั้นก็